การตลาดออนไลน์ยังคงมาแรงไม่หยุด ศิริลัคณา เอียดวิจิตร์ ผู้บริหารบริษัท เจเจซี กรุ๊ป จำกัด ผู้นำด้าน PR มีเดีย อีเวนท์ และการตลาดออนไลน์ เปิดตัว เจเจซี อะคาเดมี สถาบันสอนการทำธุรกิจออนไลน์ และบริการรับทำการตลาดออนไลน์ในทุกแพลตฟอร์ม และเปิดตัว รัตนวดี พังภักดี หรือ โปรแจ็ค ไรเฟล ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ หัวเรือหลักในการทำหน้าที่สอนในหลักสูตรการตลาดออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม ชูจุดแข็งไม่เน้นทฤษฎี เน้นปฏิบัติ ทำเอง ทำจริง ด้วยเครื่องมือที่พิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลจริง และบริการรับยิงแอดในทุกแพลตฟอร์ม ขานรับตลาดดิจิทัลยุค AI แบบเต็มอัตรา
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อแจ็คนะคะ รัตนวดีพังภักดีค่ะ เริ่มต้นคืออยู่ที่ความชอบก่อนนะคะ ที่จะเข้ามาก็คือว่าจากพนักงานประจำนะคะ แล้วก็จบด้านวิทยาศาสตร์วิทยาการคอมพิวเตอร์ คือเป็นโปรแกรมเมอร์มานะคะ แล้วก็ศึกษาในเรื่องของการค้าขาย แล้ว ตั้งแต่สมัยที่ Facebook ยังไม่มีตะกร้า ยังไม่มีคลิป ยังไม่มีอะไรค่ะ ยิงโฆษณามาตลอดเลย แล้วก็ทำทั้ง shipping pre-order หาสินค้าจากจีนมาขายนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ความชอบ 100%เลยค่ะ จากความชอบ 100%เลยผันตัวมาต่อยอดเรื่องของ digital marketing นะคะ เรียนเรื่องการตลาดมา แล้วก็ ศึกษามาเรื่อยๆ ตามเทรนด์มาเรื่อยๆนะคะ จนเข้าสู่ในยุคของ ออนไลน์เต็มรูปแบบ 100%ซึ่งมี AI เข้ามาช่วยค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะเราจะช่วยนะคะ คือใช้คำว่าช่วยเลย จากคนที่ ทำออนไลน์ไม่เป็นนะคะ จนทำเป็นแล้วมีรายได้ เช่น พนักงานประจำที่อยากมีรายได้ อย่างเช่นผู้พี่ๆที่เป็นนักข่าวนะคะ หรือว่าแม่บ้านหรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะผันตัวเอง มีรายได้เสริม มีงานประจำแล้วมีรายได้เสริมแล้วเราสามารถต่อยอดว่า ทำยังไงให้คุณมีรายได้เกิดขึ้น โดยที่ไม่ต้องลงทุนคำว่าไม่ต้องลงทุนในที่นี้คือ การต่อยอดไปถึงตอนนี้เขาเด่นดังเรื่อง TikTok Affiliate ก็คือนายหน้า ก็คือจับสินค้ามาเป็นนายหน้านะคะ แล้วก็สร้างรายได้เกิดขึ้น คือเราสอนในขั้นของการปฏิบัติไม่ได้สอนเน้นทฤษฎีค่ะ เราเน้นปฏิบัติเท่านั้นค่ะ คือแจ้งมองว่าสถานการณ์เรื่องของการตลาดออนไลน์ไปได้ 100%ตราบใดที่มีเงินลอยอยู่บนอากาศ เราสามารถคว้าได้ทุกที่ค่ะ การตลาดออนไลน์ในยุคนี้คือ การแข่งขันสูงไหมตอนนี้สูง สูงแต่ว่าทำยังไงเราจะออกมา เอาตัวเราเนี่ยความกลัวเนี่ยจะออกมาจากความกลัวของเราเนี่ยกล้าเข้ามาค้าขายก็เข้ามาขายของเพื่อมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เราจะสอนแม้กระทั่งการสร้างตัวตนให้ทุกคนกล้าที่จะออกมา ขั้นต้นคืออาจจะเริ่มการทำคลิปก่อน แล้วก็ค่อยไปต่อยอดในการจับสินค้าอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ การเลือกสินค้าคือแจ็คบอกเลยว่า ทุกคนจะถามแจ็คเจอคำถามมามากมายเลยค่ะ ในการนักเรียนเก่าอะไรเงี้ยมาถามว่าหนูจะขายอะไรดี คือแจ็คบอกเลยว่าทุกอย่าง มันขายได้หมด แต่มันอยู่ที่ว่าเรารักและเราชอบสิ่งนั้น และสามารถถ่ายทอดสิ่งนั้นแท้จริงได้หรือไม่ อย่างเช่นแก้วหนึ่งใบเนี่ยเราจะขายแก้วหนึ่งใบ คุณชอบและคุณสามารถบอกลักษณะคุณลักษณะมันได้หรือเปล่า นี่สามารถหยิบจับอะไรก็ได้ในบ้านเราค่ะ สามารถสร้างรายได้ได้ ยกตัวอย่างเช่น เรามีเงิน 200 บาทนะคะเดินเข้าเซเว่น หยิบอะไรก็ได้ 200 บาทมา แล้วเราสามารถทำ200 นั้นอะ มาทำเป็นคลิป หรือว่ามาทำเป็นคลิปสร้างรายได้ได้ยกเว้นเช่น ยกตัวอย่างนะคะซันไล ซันไลเราใช้อยู่ทุกวันใช่ไหมคะ เราหยิบซันไลมาเราไลฟ์สด เราทำคลิปซันไลเราก็ไป search หาซันไลในร้านค้าที่เป็นห้างใหญ่ๆที่อยู่ในแพลตฟอร์ม เราสามารถตัวเอาซันไลตัวนั้นหยิบเข้ามา แล้วก็ เกิดค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้น เราจะเกิดรายได้ตรงนั้นได้ หลักสำคัญเลยแจ็คสอนตั้งแต่ การใช้มือถือการโหลดแอป การตัดคลิป การใช้คอนเทนต์สอนทุกอย่างจนเป็นจากที่ไม่เป็นนะคะ สมมุติว่าพี่ๆนักข่าวเนี่ยคือแบบว่าทุกคนเนี่ยไม่เป็นเลย คุณสามารถมาเรียนได้ไหม อันนี้คือหัวใจหลักที่แจ็คอยากจะสอน ทุกท่านที่เป็นแบบนี้เลย บางคนน่ะอยากจะทำจริง ๆ แต่ว่าใช้เน็ตไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ ใช้เน็ตยังไงให้มันเกิดตังค์ให้มันได้ตังค์นั่นแหละคือสิ่งที่พอยหลักคือแจ็คอยากจะสอนให้ลงมือทำมากกว่าทฤษฎี อย่างนั้นมากกว่าค่ะ เน้นการที่ไม่เป็นมาดีกว่าค่ะ ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อในเรื่องของการสอนการอะไรเริ่มต้นการตลาดออนไลน์ทั้งหมดได้เลยนะคะ ได้ที่ Line นะคะ แล้วก็ at sign นะคะ มี at sign ด้วย JJC 159 ค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ